สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษ อี พี ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยครับสี่หนึ่งหนึ่งครับ รายการละสองร้อยบาทครับนี่ครับกล่องเดิมเลยนะครับ มีกล่องเดิมซองเดิมหลายรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ สมเด็จเก่ามีรอยลงรักนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับ หมายเลขสามก็เป็นสมเด็จเก่านะครับมีมวลสารนะครับ หมายเลขสี่เป็นพระวัดปากน้ำนะครับมีเคลือบนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระปิลันนะครับ เนื้อผงนะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นพระปิดตาหลัง จานนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็น พระปิดตาหลวงพ่อเจิมวัดหอยลากนะครับ หลังยันนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระล่วงนะครับเนื้อชินครับล่วงหลังเล่มนะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็น พระเนื้อผงนะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับวัดคูสลอดนะครับ พิมพ์ทรงครุฑนะครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นหลวงพ่อแช่มนะครับวัดฉลองนะครับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อแช่มวัดฉลองรุ่นหนึ่งครับ ก้นเป็นวงเดือนอุดกิ่งนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นี่คล้ายๆขาปิ่นโตนะครับนี่ครับเบาๆนะครับ เหมือนอลูมิเนียมนะครับคมชัดนะครับ จะเป็นเหรียญลองพิมพ์นะครับ สิบสองนะครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ ผงลงรักนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็น ชินราชนะครับ หลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสอง สองสี่หกสามหมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมิ่งวัดกกนะครับ ปีศูนย์เก้านะครับ สิบห้านะครับเป็นปกโพนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ สิบหกนะครับเป็นลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะครับมีแร่ดอกมะขามนะครับ สนใจขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับสิบเจ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ หกรอบนะครับรุ่นหกรอบนะครับ สิบแปดนะครับเป็น หลวงพ่อเกษมนะครับ นะครับพร้อมซองเดิมนะครับ หลวงพ่อเกษมพร้อมซองเดิมนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ เป็นกรมตำรวจนะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ครับม่วงเลยนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับนี่ครับท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นหลวงปู่ขาวนะครับ วัดถ้ำกองเพลนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ขาวนะครับวัดถ้ำกองเพลนะครับสายกรรมฐานนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆเลยนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ ดูเนื้อนะครับเก่าเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญรอเก้านะครับเจ็ดสิบสองพรรษานะครับเนื้ออัลปาก้านะครับซองเดิมเลยนะครับ นี่ครับ ซองเดิมนะครับสวยๆนะครับ ยี่สิบสองก็เป็นรอเก้านะครับเป็นเหรียญรอเก้านะพร้อมเลี่ยมนะครับ นี่ครับทรงผนวดสองสี่เก้าเก้านะครับ รัชกาลที่เก้านะครับสวยเดิมเลยนะครับนี่ครับ ยี่สิบสามเป็นหลวงปู่ทวดนะครับออกวัดพักโคนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับนี่ครับ เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดลงยาหลังพระอาจารย์ทิมนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ ยี่สิบหกนะครับ เป็นพระชัยนะครับหลวงปู่รอดวัดบ้านไผ่นะครับนี่ครับ โลหะเก่านะครับหล่อช่อนะครับ พระชัยหลวงปู่รอดวัดบ้านไผ่นะครับนี่ครับโคราชนะครับ เนื้อออกเป็น อมเขียวอมเหลืองนะครับนี่ครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับ เป็นช่อเหมือนกันนะครับมีรอยตัดช่อนะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อผงนะครับฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับนี่ครับ เนื้ออมเขียวอมแดงอมเหลืองเลยนะครับนี่ครับ เนื้อเก่านะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ สามสิบนะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เปิดโลกนะครับ หลวงพ่อพุธปลุกเสกครับปีสี่หนึ่งนะครับ พิมพ์เปิดโลกนะครับ หลวงพ่อพุธปลุกเสกปีสี่หนึ่ง กล่องเดิมเลยครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับมีงานเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆเข้าชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงกันครับสวัสดีครับ